เครื่องหมาย ที่จะบ่งบอกถึงว่าบุคคลนั้นเป็นคนดี และเป็นคนที่จะพบแต่ความเจริญ จะไม่ไม่ไม่พบความเสื่อมได้เลยนั้น ก็มีอยู่ประการหนึ่งที่พระพุทธองค์ท่านตรัสไว้ ก็คือบุคคล ที่รู้จัก ระลึกถึงคุณของ บุคคลที่มีพระคุณ บุคคลใดก็แล้วแต่ ถ้ามีคุณกับเรา เราก็ควรที่จะกตัญญู ตอบแทนคุณ แก่ท่าน ถ้าเรารู้จักกตัญญูตอบแทนคุณแก่ท่าน หรือถ้าไม่ตอบแทนคุณเราก็ไม่เนรคุณ ถ้าเราทำได้อย่างนี้ มันก็จะเป็นเครื่องหมายการันตีบอกได้ว่าเรานั้นเป็นคนดี ขึ้นมาได้ เพราะเรารู้จักบุญคุณของบุคคลอื่น และยิ่งโดยที่พระพุทธองค์ท่านเคยตรัสไว้บอกว่า คุณอันประเสริฐที่สุด มีอยู่ ห้าบุคคล ที่ มีพระคุณกับเรามาก ก็คือคุณพระพุทธ คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ คุณบิดามารดา คุณครูบาอาจารย์ คุณทั้งห้าอย่างนี้ มีพระคุณสำหรับเรามาก เมื่อ เรากตัญญู กตเวที ตอบแทนคุณ ในคุณห้าอย่างเบื้องต้น ที่กล่าวมาไว้นี้ได้ เราก็จะพบแต่ความเจริญ ไม่ว่าจะเจริญทางภายนอกคือโภคทรัพย์ หรือเจริญภายในคือจิตใจของเรา นี่แหละคือเครื่องหมายแห่งความเป็นคนดี คือคนมีความกตัญญูกตเวทีตอบแทนคุณ กับบุคคลที่มีพระคุณกับเรา โดยเฉพาะอย่างยิ่งคุณห้า เหล่าห้าจำพวก ห้าบุคคล ที่กล่าวมาไว้คือคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์คุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์นี้ ถึงเรากตัญญูแล้วแต่ตอบตอบแทนคุณท่านไม่ได้ เราก็ไม่ควรที่จะไปเนรคุณ ในคุณของท่านเหล่านี้ เพราะบุคคลใด ไม่กตัญญู กับเนรคุณ ในคุณห้าอย่างนี้ คือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์บิดามารดาครูบาอาจารย์นี้ เขาจะพบแต่ความเสื่อมและความชิบหาย หามากขนาดไหนก็จะได้น้อย หรือมีมากขนาดไหนมันก็จะสลายละลายทิ้งไปหายไป หาได้สูงหาทรัพย์ ภายนอกได้สูงท่วมฟ้า มันก็จะมาลายหายสิ้นไปเหลือเพียงดิน แล้ว ทรัพย์ภายใน คือคุณงามความดีสติและปัญญา หรือธรรมะ ก็จะย่อมไม่พบ ความเจริญในสิ่งเหล่านี้ได้ แต่จะกลับพบกับความเสื่อมถอยหลังไป สู่อบายภูมิแทน ในลักษณะอย่างนี้ นี่ดังนั้นแล้วคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์คุณบิดามารดา คุณครูบาอาจารย์ และผู้มีคุณทั้งหมดทั้งหลายทั้งมวลเหล่านั้น เราควรจะกตัญญู หรือมีโอกาสตอบแทนคุณท่านได้บ้างก็ตอบแทนไป ถ้าตอบแทนคุณท่านไม่ได้ก็อย่าไปเนรคุณท่าน ถ้าเรากตัญญูอยู่ เราจะพบแต่ความเจริญ ทั้งภายนอก คือโภคทรัพย์และภายในคืออริยทรัพย์ขึ้นมาได้นั่นเอง จึงจะให้ขอให้ท่านทั้งหลายตระหนักไว้ด้วยว่า ไม่ว่าจะการกระทำ ไม่ว่าจะวาจา ไม่ว่าจะจิตของเรา ก็ขอให้ระลึกรู้อยู่ในความกตัญญูกตเวที อย่าให้มีจิตเป็นผู้เนรคุณ กับผู้มีพระคุณทั้งหลายเท่านั้น แน่นอนเลยว่าท่านก็จะพบแต่ความเจริญขึ้นมาได้ แม้ปัจจุบันท่านยังไม่เจริญด้วยโภคทรัพย์ อนาคตท่านก็จะเจริญ ปัจจุบัน ท่านจะหาโภคทรัพย์ มากขนาดไหนยังได้น้อย อนาคตท่านก็จะได้มาก ถ้า จิตใจของท่านมีความกตัญญูกตเวที ไม่เนรคุณผู้มีพระคุณเหล่านั้น ที่ขอให้ตระหนักไว้อย่างนี้ เอาละขอเอวังเพียงแค่นี้ ขอให้เจริญในธรรม ในเบื้องต้นที่กล่าวมานี้การทุกท่านทุกคนเทอญ